สถานตรทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางชลาอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรดและมาระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิทธิของสภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่หน,น,น,นึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ ต้นทางจากสถานีหลักสวนสุดปลายทางสถานีทนบุรีขอความกรุณาผู้โดยสารท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายรายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุสถานีคลองบางตาล สถานีโคมเดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารท,ทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท,าท,าาท,าากท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีขอขอบคุณค่ะ